สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับ Euro2020 เดเรเซเวนในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวฟูลแบ็กจอมบุกที่สุดอับโชคเลโอนาร์โด สปินาซโซล่า สำหรับการแข่งขัน Euro2020 นะครับต้องบอกว่ามีนักเตะฝีเท้าดีมากมายหลากหลายตำแหน่งบางคนก็ no name แต่โชว์ฟอร์มดีบางคนเนี่ยก็ผลงานดีต่อเนื่องมาจากสโมสรแล้ววันนี้นะครับผมจะพามารู้จักกับยอดฟูลแบ็กชาวอิตาเลียนที่ถูกพูดถึงอย่างมากในการแข่งขันยูโรคราวนี้เขาคนนั้นคือเลโอนาร์โด สปินาซโซล่าครับแบ็กซ้ายจอมบุกที่โชว์ผลงานได้ดีอย่างสม่ำเสมอครับตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับแต่น่าเสียดายครับที่เขาเนี่ยดันมาโชคร้ายครับได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายฉีกในเกมที่ช่วยทีมเอาชนะเบลเยียมได้ 2-1 จนต้องพักยาวร่วมปีเลยทีเดียวนะครับโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มกำลังดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งเพื่อนร่วมทีมชาติ Italy เนี่ยก็โอ้โหร่วมกันส่งกำลังใจทั้งสตาฟโค้ชนะครับร่วมกันร้องเพลงที่เป็นชื่อของ Spinazola เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กับเขาเพื่อที่ให้ Spinazola นั้นได้ซึมซับบรรยากาศแห่งชัยชนะของ Italy ไปด้วยนะครับโดยต้องบอกว่าในสมัยที่เป็นนักเตะดาวรุ่งของยูเวนตุสนะครับ Spinazola คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นแข้งที่ค่อนข้างอับโชคพอสมควรครับเพราะว่าถูกปล่อยยืมไปถึง7ทีมแถมตลอดระยะเวลา9ปีที่กับยูเวนตุสเนี่ยได้รับโอกาสการลงสนามในทีมชุดใหญ่ไปเพียงแค่12เกมถ้วนเท่านั้นนะครับแต่ว่าเขาก็ยังโชคดีครับที่ระหว่างที่ถูกปล่อยออกไปยืมกับอาตาลันตาเนี่ยเมื่อปี 2016 ถึง 2018 เขาถูกเจนปิโร กาสเปรินีจิราไนจนยกระดับฝีเท้าขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดนะครับจนท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ถูกโรม่าดึงตัวไปร่วมทัพแล้วก็อยู่กับทีมยาวจนมาถึงปัจจุบันนี้ และวันนี้ครับผมจะพามารู้จักกับเลโอนาร์โด สปินาซโซล่าคนนี้กันนะครับเขาเกิดเมื่อ 25 มีนาคม 1993 ครับปัจจุบันอายุ 28 ปี เกิดที่ฟลอริโนที่ประเทศ Italy นี่ครับถือว่าเป็นแบ็ครูปร่างดีครับ 186 เซนติเมตรเหลือสัญญาอยู่กับโรม่าถึงปี 2024 นู่นเลยนะครับและเขาเนี่ยอยู่ภายใต้เอเย่น Reset Group SRL นั่นเองนะครับผมถ้าใครต้องการซื้อตัวเนี่ยก็ต้องติดต่อกับ Reset Group SRL นี่แหละครับโดยด้านของ Spinazola นะครับเริ่มต้นเข้าสู่ Academy ของ Virtus Foligno นะครับซึ่งเป็น Academy แถวบ้านเกิดนะครับเริ่มเล่นตั้งแต่อายุ 6 ขวบครับแล้วก็อยู่กับทีมไป 8 ปีเลยทีเดียวนะครับเขาก็ถูกเซียน่าครับดึงตัวไปร่วมทัพในวัย 14 ปีทางด้านของอังเดรียมันโดรินีชอบฝีเท้าของสปินาซโซล่าคนนี้เป็นอย่างมากครับถึงแม้ว่าสปินาซโซล่าคนนี้จะยังเป็นเด็กนะครับยังไม่เปลี่ยนคำนำหน้าจากเด็กชายมาเป็นนายแต่มันโดรินีคนนี้นั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากแล้วก็บอกบอร์ดบริหารว่านักเตะคนนี้เนี่ยแหละคือเพชรเพชรงามของเซียน่า และวงการแห่งฟุตบอล Italy คนต่อไปอย่างแน่นอนครับทางด้านของ Spinazola นะครับฝึกปรือฝีเท้าอยู่ที่เซียนาเนี่ย3ปีนะครับก็ถูกยูเวนตุสมายืมตัวไปเข้าสู่ทีมชุด U19 ของทีมครับแล้วก็จ่ายเงินซื้อขายในที่สุด 400,000 ยูโรเลยทีเดียวนะครับและทางด้านของ Spinazola นั้นเข้าสู่ทีมเยาวชนของยูเวนตุสไป2ปีก็ถูกอันโตนิโอคอนเต้ครับนายใหญ่ของยูเวนตุสในยุคนั้นดันขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ทางด้านของ Spinazola นั้นโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นและก็คว้ารางวัลโจเนโอ ดิเรเลจิโนครับในปี 2012 ซึ่งเป็นรางวัลเหมือนกับเป็น golden boy ของวงการฟุตบอล Italy เลยครับซึ่งรายการนี้เนี่ยในปี 2010 ชิโร อิมโมบิเล่เคยได้สมัยที่อยู่กับยูเวนตุสซิโมเน่ เดราเนโยนะครับนักเตะของอินเตอร์มิลานได้เมื่อปี 2011 และ Spinazola นั้นได้เมื่อปี 2012 นะครับผมต่อมา 2013 เนี่ยก็มีด้านของไบรอันคริสตันเต้ได้ตอนสมัยที่อยู่กับ AC มิลานด้วยนะครับแต่ว่าทางด้านของ Spinazola นั้นไม่รับโอกาสการลงสนามครับกับยูเวนตุสในชุดใหญ่ก็ถูกปล่อยยืมออกไปทีมต่างๆเยอะแยะมากมายครับเซเล่อาเซเล่บีและก็เซเล่ซีครับไปอยู่กับเอมโปลีเนี่ย ลงไป7เกมครับทำไป1ประตูจากนั้นเนี่ยไปอยู่กับลานเซียโนครับลงไป3เกมจากนั้นก็กลับมาที่เซียนาครับลงเล่นไป1ฤดูกาลลงไป24เกมทำไป1ประตูแล้วก็ไปอตาลันตาช่วงสั้นๆนะครับผมลงไป2เกมจากนั้นเนี่ยไปวิเซนซ่าในช่วงของมกราคมในปี 2015 ลงไป10เกมครับจากนั้นเนี่ยไปเปรูจาครับตอนการที่ไปเปรูจาเนี่ยเล่นตำแหน่งตัวรุกเต็มที่ครับเล่นเป็นปีกเล่นเป็นกองหน้าเลยทีเดียวนะครับอยู่1ฤดูกาลเนี่ยลงไป34เกมจากนั้นครับในปี 2016 เนี่ยเขาย้ายสู่อตาลันตาแล้วก็อยู่กับทีมไป2ปี ลงไปถึง48เกมเลยทีเดียวนะครับและในปี 2016 ถึง 2018 นะครับเขาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวครับเมื่อไปอยู่กับอาตาลันตาทีมนี้2ฤดูกาลเนี่ยลงไปประมาณสัก57เกมทุกรายการนะครับผมแล้วก็เป็นช่วงที่เขาฟอร์มดีมากๆในการอยู่กับแบกาโมของ Spinazola นะครับเขาเล่นริมเส้นได้อย่างโดดเด่นกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมแล้วก็ทีมของกัสเปรินีทีมนี้นั้นมี Spinazola นั้นคอยทำเกมรุกด้านข้างได้เป็นอย่างดีครับ2ฤดูกาลกับอาตาลันตาเนี่ยจบที่4แล้วก็ที่7นะครับและจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนี้ทำให้อตาลันตาเนี่ยถูกยูเวนตุสดึงตัว Spinazola กลับไปนะครับและ Spinazola นั้นย้ายกลับไปปี 2018 ถึง 2019 นั่นแหละครับผมไปร่วมงานกับแม็กซ์อาเรกรีแล้วก็ไปเล่นร่วมกับคีเอรินีกาซาเลสอาเร็กซานโดรบาซายีโบนูชีชูอัลกานเซโลรูกานีรวมไปถึงแมทเทียสเดชิโอด้วยนะครับแต่เนื่องจากว่า Spinazola เนี่ยเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับเบียดแย่งกับชูอัลคานเซโลและก็อเล็กซานโดรไม่ได้ครับสุดท้ายเนี่ยลงไปเพียงแค่12 เกมเท่านั้นในฤดูกาลนั้นใส่หมายเลข37 ให้กับยูเวนตุสนะครับและเขาเนี่ย พอได้รับโอกาสการลงสนามในตอนนั้นก็ถึงแม้ว่าจะน้อยนิดแต่เขาก็ภูมิใจครับได้เล่นกับคริสเตียโนโรนัลโดเปาโลดิบาลาและก็มาริโอมันซูคิชนะครับถึงจะลงน้อยแต่ว่าได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปพอสมควรนะครับซึ่งเกมที่ดีที่สุดของ Spinazola ครับในการเล่นให้กับยูเวนตุสชุดใหญ่ในตอนนั้นเนี่ยคือเกมที่ พวกเขาเนี่ยเอาชนะแอตมาดริดไปได้ 3-0 ซึ่งวันนั้นสปินาโซล่านั้นรับคำชื่นชมเป็นอย่างมากถูกพูดถึงอย่างมากครับวิ่งขึ้นวิ่งลงได้แบบไม่มีหมดเลยทีเดียวนะครับอีกทั้งเนี่ยยังเติมเกมริมเส้นได้สุดยอดมากๆจนแฟนทางด้านของยูเวนตุสนั้นบอกว่าสปินาโซล่านั้นน่ามาแทนที่ของอาเล็กซานโดรเป็นอย่างมากครับ แต่ก็ดีได้แป๊บเดียวครับก็เจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับและก็มีสถิติออกมาว่าสปินาโซล่านั้นต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บปีละอย่างน้อย 30 วันหรือว่า 1 เดือนต่อ 1 ฤดูกาลทำให้ยูเวนตุสนั้นตัดสินใจขายสปินาโซล่าออกจากทีมให้กับโรม่าราคาอยู่ที่ประมาณสัก 30 ล้านยูโรในปี 2019 ในตอนนั้นนะครับและชีวิตใหม่ของสปินาโซล่านั้นที่ย้ายจากตูรินไปสู่กรุงโรมเมืองหลวงของประเทศนั้นเขามีความสุขเป็นอย่างมากครับได้เล่นฟุตบอลมากกว่าเดิมครับและก็ลงเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับลงให้กับโรม่าแล้วก็เล่นเกมรับเกมรุกได้อย่างโดดเด่นและพอมาถึง Euro2020 ในคราวนี้เขาก็ทำผลงานได้อย่างดีจนหลายคนบอกว่าโอ้โหนี่คือแบ็คที่ดีที่สุดในการแข่งขันยูโรในคราวนี้เลยทีเดียวนะครับและสปินาโซล่าคนนี้มีการเก็บสถิตินะครับที่สปรินต์เนี่ยเร็วที่สุดในการแข่งขันในคราวนี้ถึง 33.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วกว่าคิงส์ลีย์โคมงของฝรั่งเศสซะด้วยซ้ำนะครับแถมได้รางวัล Man of the Match มาแล้วหลากหลายเกมเลยทีเดียวนะครับแต่ท้ายที่สุดนะครับสปินาโซล่าคนนี้ก็โชคร้ายครับเจอกับอาการบาดเจ็บมาสกัดดาวรุ่งซะให้นะครับผมเรียกได้ว่าฟอร์มกำลังดีกำลังพีคสุดๆนะครับเนื้อหอมมากๆเชื่อว่าถ้าจบยูโรเนี่ยโดนรุมตอมโดนรุมขายขนมจีบอย่างแน่นอนนะครับทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิมครับสปินาโซล่าเจอกับอาการบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะครับและก็ต้องพักรักษาตัวอย่างน้อยเนี่ยประมาณ 6 เดือนและเลวร้ายที่สุดอาจจะ 1 ปีเลยทีเดียวนะครับก็ต้องมาดูแล้วครับว่าอาการบาดเจ็บนี้ของสปินาโซล่านั้นจะใช้เวลานานขนาดไหนและถ้าหายเจ็บกลับมาแล้วจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับภาพที่เขานั้นร้องไห้และก็เอามือทุบพื้นมันช่างเป็นภาพที่หดหู่มากจริงๆนะครับเป็นก็เป็นเรื่องราวของฟูลแบ็กจอมบุกที่สุดอับโชคเลโอนาร์โด สปินาโซล่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดติดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับ Euro2020 โดยเรสมันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ